สวัสดีครับพี่น้อง นี่ทำการแสดงอยู่ที่วัดศรีกันนะครับ รอคานขึ้นกับเช็คระบบเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ตั๋วกำลังจะเปิดจำหน่ายนะครับ สนามมื้อนี้จุได้แค่ 5,000 นะครับ มาก่อนได้นั่งนะครับ มาทีหลังได้ยืนนะครับ ครับพี่น้อง สวัสดีครับเสี่ยบี้ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ ฝากช่องด้วยนะครับเสี่ยบี้ ช่องอะไรครับ เสี่ยบี้ นะ ช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ
โอ้ มีช่องของเขาแล้ว
อ๋อ มีช่องนะครับ สนามวันนี้นี่ครับ เบื้องหลังของสนาม อยู่ได้แค่ 5,000 นะครับ มาก่อนได้นั่ง มาทีหลังได้ยืนนะครับ ยืนแง่กันครับ ความสวยความงามครับ นี่ครับเบื้องหลังความสวยความงามทั้งหมดครับ พนักงานเสียบขน
หัวลูกแก้วอยู่นี่ลูก หัวลูกแก้วอยู่นี่
อันนี้เป็นหัวครับ หัวแดนเซอร์ครับ หน้าหางเครื่องคนครับ รถ costume ของเรา ของทั้งหมดนี่ครับ ขึ้นทั้งรถของผมนะครับ ขึ้นรถคันนี้หมดเลย ยัดอยู่ในหั้นเลยครับนี่ ของทั้งหมดอยู่บนรถคันนี้ costume มาเสียบขนกันครับ หลอดไฟขาดอีกที ที่ชีมันมืด
กระบะฟูฟิงอยู่ กระบะฟูฟิง
ข้างหลังแคบๆ พี่น้อง นี่วะ หลอดไฟบ่ติดแล้ว วัดศรีกันนะครับ มื้ออื่นอยู่ลานป่าเกือครับพี่น้อง กำลังเตรียมหัวม่อนครับ ความสวยความงาม ต้นครับ costume เฮากำลังเร่งมือเต็มที่ครับ เพื่อจะให้ทันเวลา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ